ฮอตมากกลัฟ คณาวุฒิกับนางเอกทั้ง7ของเขา แจ้งเกิดแบบโด่งดังเป็นพลุแตกสำหรับซีรีส์วายเรื่อง TharnType The Series สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสกลัฟ คณาวุฒิที่ตอนนี้ความฮอตของเขานั้นส่งผลให้มีแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ แถมแฟนๆแต่ละประเทศยังเปย์หนักสุดๆและล่าสุดหนุ่มกลัฟก็ขึ้นแทนเป็นพระเอกเต็มตัวของช่อง 3 เรียบร้อยแล้วและวันนี้เราจะพามาส่อง 7 นางเอกที่หนุ่มกลัฟนั้นชื่นชอบเริ่มที่คนแรกกบสุวนันท์ เป็นนางเอกที่กลัฟปลื้มมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งจำได้ว่าขับเจ็ตสกีแล้วเท่มากในละครเรื่องแม่คุณเอ๋ย และก่อนหน้านี้ในรายการสามแซบกลัฟได้ถูกถามว่าอยากแสดงร่วมกับใครมากที่สุดซึ่งเขาได้ตอบว่าเมื่อก่อนอยากเล่นกับแอฟทักษอรและมีอีกหนึ่งคนคือยาญ่าอุรัสยา และเมื่อไม่นานมานี้กลัฟได้ขึ้นคอนเสิร์ตเปิดตัวกับช่อง 3 อย่างเป็นทางการประกบนางเอก 3 คนอย่างแต้วณฐพรโบเมลดาและณิชา และล่าสุดกับข่าวดีที่ว่ากลัฟและเจนี่ได้ประกบคู่กันในละครเรื่องมัดหัวใจยายซุปตาประกบคู่กับเจนี่เทียมโพสุวรรณของผู้จัดคนเก่งอย่างไก่วรายุทธงานนี้ทำแฟนๆตั้งตารอเลยล่ะค่ะ